พอเจอกล้องปุ๊บเก่งเลยนะ
เออที่แรกเล่นยกยกแงกแงกกองมาปุ๊บ
อ่า บ่ตื่นเลยมื้อนี้
โอ้โดนโหดกันเลยเหรอ อันนี้สามเหลี่ยมน้อยบอกว่าไงหมากเนี่ยเขาเอิ้น
ยันลูกสาวเห็น
เออสามเหลี่ยมน้อยเฮ้า
ยัง
อ๋ออ๋อนักก็คอยนักก็คอ
สามเหลี่ยมน้อย
สามเหลี่ยมน้อยสามเหลี่ยม
แย่เขาเห็นนางฮอตเมื่อกี้เขาเห็น
ไป
น้อย
นางฮอตอยู่
หลวงเห็นว่าเนี่ยหมากสามเหลี่ยมน้อยเพิ่น
กิน
เออ
ว่า
เอ้ยกิน
โอ้ ยบ่ไหวหรอกทำเนี่ยเนี่ย เขายังเห็นนางฮอตอยู่อ่ะ
เดี๋ยวพี่บ่เนี่ยว่าไง
พี่
เอ็
เขายังเห็นนางฮอตอยู่อ่ะ
ม
กินน่ะนี่นะไปเฮ้า
เอ อ พี่บ่เนี่ย
เขากิน
โอ้เป็นตะโดนหลายแท้ดอกนี่ไหม
เข้ามา ให้เข้ามาให้เข้ามา
เป็นตะโดนหลายแท
เข้ามาเข้ามาเอ้ยกินบ่
้ เป็นตะโดนหลายแท้มือเนี่ย
ไปนี่บ่ไปนี่บ่
ไป
ไปนี่เนาะ
อืม
เนี่ยเห็นเนาะ
โอ้ที่ขังกินบ่เนี่ย
ขังกินเลยเนาะ
โอ้หมากไหมสามเหลี่ยมน้อยแบบว่าน่ะ
สามเหลี่ยมจึ๊บไว้ไปมา
ตมาดมากเลยจะแพ้เลย
เออ
อย่าแหวนนะพยาบาลมาเลยเนี่ย
มามาบ่
เออโอ้บุกอีกแล้ว
แพ้แท้ละ
ปุ๊บไปแล้วไปฮอต
ถึงต้องเอาฮอดแล้วไปยัย
ก็ต่อรถวะ
แพ้แล้ว
ไปเหรอ
แพ้แล้ว
เขากินอีกเขากินแล้วตัวนี้
เขากิน
บ่กินบ่กิน
ให้กิน
กิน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 
บ่กินใครกินบ่กินใครกิน
อ่า
เออ
บ่กินใครกินเขาฮอต บ่กินใครเขาฮอต
มันคือไอ้ลงเนาะบาทเนี่ย
บ่ได้เขา
ไม่เข้ายังไงเนาะ
เขากินพี่ตัวนึง
ครับกินดิ
กินเลย
หนีหนีไปกองวัดหนีไปกองวัดหมอบ่กินบ่กิน
เออไปเที่ยวเขากินเขา
หนีไปกองวัดกองวัดบ่กินบ่
กินเลย
เขาได้
กินบ่กิน
เอา
เออ
เอาหนีบ่
เอา
เออเฮ็ดเถอะอ่า
บ่หนีสอนเลยนะ
อืม
หนี
เออหนีก็ได้เจ้าหนี
บ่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 
ได้ได้ได้เห็นเห็นเห็น
เอ้ยยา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 
เห็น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 อยู่เมื่อกี้
ยายา
ตามาอยู่เด้อตามาอยู่เด้อ
เด็กดูอ่ะ
ตามาดอยู่อยู่เด้
อย่าอย่าอย่า
อาฮอตอีก
อาจารย์มาดอยู่อยู่นะ
โอ้แพ้จ่อยไป
อ่าแพ้ซ้ำเห็นป่ะโอ้
เออ
นี่เด้โอ้ย
แพ้
ไปมาแล้วแพ้ตลอดเลย
เออ
บ่แพ้มาดมึงนะ
โอ้ไปทางนึงอีกละ
แพ้มามึงนะมึง ไปกิน
กินเร็วแต่ว่า
ไป
โอ้ไวจัด
ไป
ไวจัดไวจัด
ไว้จัดบ่
เออ
ไปกินมั้งเก่ง
เอาที่ล่ะเอาดิ
กินเอา
ปืนกินสอ
กินเก่งอย่าไปซีเรียส
ง
ไปห้อง
นี่
ไป
โอ้
มาแล้วมาแล้วนี่แล้วเนาะ
เมียเนี่ย
เอาบ่
เอาบ่เฮ้อเอาบ่
ไปห้อง ไปบ่ห้อง
มาแล้วมาแล้ว
เนี่ย
ไปมาไป
ไล่กินเหรอดิ
ไป
พี่นี่เนาะไม่ใช่
พี่แล้วเนาะ
เมียไปไหนได้
ไม่อยากคุย
เอ้ย
ไม่อยากคุยไม่อยากคุย
นี่
ไป ไป ไป
ไม่อยากคุยไม่อยากคุยมาอีกแล้ว
ไปไม่อยากคุย
มากสี่สามคือชนะเขาบ่พ่อใหญ่
เฮ้ย ไม่คุยไม่คุย
โอ้ มาที่สามเนี่ยเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย
ยังเอาแม่
เฮ้ย
ยังไปเยอะ
กิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กินอีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เบี้ย โว้
นี่เอาตียังอยู่คือเขาอ่ะเอาตีบ่มีชนะดอก
เหลียใจเลยเนาะ เอาเสมอ
มานี่
เอาเสมอซ้ำ
มานี่ มานี่
เสมอทำ
มาเสมอมานี่
ดันนะ
มานี่
ดันออกมาอีก
เดินมาอีก
ดันมาเลยเจ้าดันเบี้ยแม่ดันเบี้ยเถอะเราเห็นหยัง
เดินมา
มันมีตัวอย่างเลยเนาะ
มา ปั๊บไปสายไปสายมาเลย
เบี้ยแล้วอ่ะ โว้
สายเก้าละบ้านี่
ได้ที่มา
เอ้ยสายเก้าละบ้านี่
เออเออ
เอา
เออ
เต้นเต้น พอข่อยวางจริงเนาะ
เพิ่นยอมหรอมั้ง
เต้นไหมอ่ามา
เออเออ